รวมรถมือ 2 JK นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถ Eco Car นะคะ รถคันเล็กๆค่ะราคาหลักหมื่นนะคะ เอาไปให้นักเรียนนักศึกษาใช้ก็ได้นะคะ วิ่งกันได้สบายค่ะประหยัดด้วยนะคะ ขับขี่ดีหาที่จอดง่ายค่ะ รถสวยราคาประหยัดพร้อมขับใช้งาน กับรถ Nissan mrach ค่ะ ปี 2011 นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะคันนี้ กระจกยังเป็นมือหมุนอยู่เลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ หน้าท้ายเดิมๆนะคะ มีเล่มพร้อมโอน สีสันดูดีค่ะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุของรถ ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ 88,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสด เล่มครบพร้อมโอนค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านติดต่อได้ตาม เบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปเลยนะคะ ติดต่อเซลล์ผู้ขายโดยตรงค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ จึงต้องใส่รายละเอียดและเบอร์ติดต่อไว้สำหรับท่านที่สนใจได้ติดต่อผู้ขายตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ